ด้านหน้าอาคารไปรษณีย์กลางบางรัก มีพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช อธิบดีผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์และโทรเลขพระองค์แรก สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ เป็นพระราชอนุชาในรัชกาลที่ห้า ที่เคยตามเสด็จประพาสสิงคโปร์และปัตตาเวีย และได้ทอดพระเนตรตึกการไปรษณีย์ รวมถึงกิจการโปสต์ คือการส่งหนังสือทางเมล จึงส่งร่วมกับเจ้านายหลายพระองค์ ออกหนังสือพิมพ์รายวันชื่อว่า คอตข่าวราชการ ริเริ่มระบบนำส่งหนังสือแก่สมาชิก โดยเสียค่าส่งตามระบบไปรษณีย์ ด้วยตั๋วสแตมป์ราคาหนึ่งอัด ผู้นำส่งเรียกว่าโปสต์แมน คือบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย